โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานนอกสถานที่ไปอีกหนึ่งลำแน่นอนครับ ชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นคิวของ Forza 350 รุ่นยอดนิยมนะพิมพ์นิยมเลย นี่ครับผม อ้าว วันนี้เราออกมาติดตั้งย่าน แจ้งวัฒนะ นี่ครับ ของบ้านลูกค้าเลย Forza 350 ตัวนี้เป็นตัว Touring ที่ลูกค้าออกมาจาก Honda เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นรถซิงค์ที่แถมตัวกล่องบน SHAD SS 48 มาให้ นะฮะ แล้วก็ ตัว Honda เองเนี่ย อันนี้บอร์ดพิงลูกค้าไปทำมาเองนะครับ ตัว Honda เองเนี่ยเขาจะให้ตัว rack อลูมิเนียม CNC แบบนี้มาให้นะครับ rack อลูมิเนียมที่ Honda ให้มาเนี่ยเป็นของ H2C ซึ่ง H2C เนี่ยเนื้องานของเขาจริงๆ มันก็คือ ตัว Revolution นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนโลโก้สแกนนั่นเองนะครับ มันคือ Revolution นะครับ ตัว Revolution อย่างที่เราเคยบอกไปว่าขายึดของเขาเนี่ยตำแหน่งเนี้ยฮะเนี่ยฮะ มันจะหนาพิเศษเลย นะครับ มันจะหนาพิเศษนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็น rack ที่แข็งแรงณตอนนี้แข็งแรงที่สุดในท้องตลาดสำหรับ Forza 300 350 นะครับ เปลี่ยนกันตกเรียบร้อย แต่กันตกเนี่ยนะเป็นของ Honda แท้ที่ติดมากับรุ่น Touring ที่เขาให้กล่องท้ายมาด้วยเนี่ย ดังนั้นแล้วไม่ต้องสงสัยนะครับว่าตัว กันตกชิ้นนี้นะครับ Honda เขาจะทำสีดำมาให้เลยนี่ นะครับแม่คันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันทั้งระบบเบรกระบบช่วงล่างนี่ครับ โอเค ส่วนตัวชุดแต่งที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมาติดตั้งที่บ้านวันนี้นะครับ ก็เป็นชุดกล่องข้าง SHAD SS 23 นะครับ เป็นแบรนด์สินค้าจากสเปนครับ นี่ฮะ รหัส 23 นะครับ ก็แน่นอนความจุข้างละ 23 ลิตร นี่ ติดตั้งแล้วหล่อๆแบบนี้เลย นี่ดูเต็มๆครับ ระยะอย่างที่บอกนะครับว่า ระยะความกว้างของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองจากในมิติด้านหลังรถพอดีพอดีนะฮะนี่ครับตอนนี้ผมยืนตรงๆเลยนะ ตรงหลังรถเลยนะครับ เวลาเผื่อเนี่ยผมอยากแนะนำให้เผื่อสัก1ฝ่ามือ1ฝ่ามือแนวนอนนะครับ1ฝ่ามือแนวนอนประมาณนี้นะครับ จากกระจกออกมานะครับ ขี่ไปสักพักเดี๋ยวก็ชินนะขี่ไปสักพักนี่มันไม่ได้กว้างมาก นี่รอๆแบบนี้เลย ตัว rack ข้างนะครับ เราจัดเซตมาให้ตรงรุ่นสำหรับ Forza 300 350 300 ก็เป็น Gen 2 นะครับ เวลาที่เราจะเอากล้องเวลาที่เราจะเอากล่องออกจากตัวรถสำหรับ SHAD 23 เนี่ยนะครับตำแหน่งหยิบ ฝาเปิดของเขาเนี่ยนะครับ เปิดฝาของเขาเนี่ยตำแหน่งคือบริเวณนี้นะฮะนี่ทำ หมุดเขาเรียกอะไรเป็นหมุดแบบ กันลื่นมาให้ด้วยแบบนี้ครับ นะครับไขกุญแจแล้วนะครับ เปิดฝาขึ้นบริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เราแนะนำเนี่ยก็คือตำแหน่งหลังรถนะครับ ยืนบริเวณหลังรถนะครับ มือจับ นะครับ มือซ้ายจับเข้าไปบริเวณมือจับบริเวณนี้ฮะซึ่งทับทิมสะท้อนแสงตัวนี้เขาจะเป็นเว้าให้เราสามารถที่จับตัวกล่องได้นะครับ แล้วก็สลักตัวนี้ฮะเขาเขียนว่าพูนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันดึงนะแต่เราผลักเอาปึ๊บ นี่ครับ ยกขึ้นยกกล่องขึ้นนิดนึงนี่นะฮะแล้วก็ถอยหลังได้เลยนะครับ เวลาเพื่อนๆสั่งซื้อไปเองแล้วไปติดตั้งกันที่บ้านเองเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ <laughs> เวลาติดตั้งเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยคุณโดมมีคราบขาวๆอะไรกล่องผมเสียหายเปล่าไม่ใช่นะ อันนี้คือทาง SHAD เนี่ยนะครับเขาจะใส่ตัว เป็น เขาเรียกอะไรจาระบีขาวนะจาระบีขาวมาให้นิดนึงนี่เขาให้มาจากโรงงานเลยนะครับนี่ฮะเขาใส่มาให้เลยนะครับกับชุดยางรองของเขานะครับ มันทำให้ตัว วัสดุนะครับไม่ติดกันนั่นเองแล้วก็ไม่เสียหายต่อ ชิ้นงานเหล็กนะครับ ตัวแร็คข้างเราทำตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมตัวล็อกสำคัญคือกรณีที่เพื่อนสั่งไปติดตั้งกันเอง แล้วบางวันเราไม่ได้ใช้กล่องจอดรถเอาจอถอดกล่องเอาไว้บ้าน แล้วก็ขี่รถเปล่าๆ อยากแนะนำให้คอยหมั่นตรวจสอบจุดนี้นะครับ เพราะจุดนี้เนี่ยมันจะมีน็อตเกลียวปล่อยอยู่บริเวณนี้ดูนิดนึงครับด้านนี้ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยบริเวณนี้นี่มันจะมีน็อตเกลียวปล่อยก็คอยหมั่นตรวจสอบว่าน็อตเกลียวปล่อยตัวนี้ยังอยู่ปกติดีไหมนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าชุดล็อกนี้หลุดหาย มันไม่มีขาย <laughs> มันจะมาพร้อมกล่องนะเพื่อนนะเนี่ยตัวนี้มันจะมาพร้อมกล่องนะครับ ไม่มีขายแยกนะเพื่อนก็คงฝากคอยดูด้วย ชุด rack เป็นงานดีไซน์ของร้านเรานะครับ เป็นงาน Panther นี่ฮะมาพร้อมกับตัวค้ำหลังนะครับ กันโคลงอย่างดีเลย อบสี powder coat ให้อย่างดีนี่ครับ โอเคเอาเวลาใส่ นะครับ เราเอาตัวสลักตัวนี้ใส่เข้ากับเดือยก่อนปั๊บเปิดฝาก่อนครับ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ กดให้มันเข้าล็อกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่า press ให้เราเอานิ้วโป้งหรือฝ่ามือเนี่ยฮะ นะครับ ประคองบริเวณนี้ไว้ในขณะเดียวกัน ดึงสลักลงไปครับ แล้วค่อยๆ กดตัวกล่อง จนสลักนี้มันเข้าที่แบบนี้ ถ้าสมมุติว่ายังอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่ายังไม่เข้าล็อกนะ กดนิดนึง นี่ฮะ เข้าล็อกเรียบร้อย ปิดฝาครับ แล้วก็ล็อกกุญแจเดินทางได้เลย โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตนะครับ มีกล่องข้าง 1 คู่ rack ข้างทั้งเซ็ตที่เข้ากันตรงรุ่นให้กับ Forza 350 Touring แล้วก็ เดี๋ยวผมจะใส่ราคากันตกของ Honda แท้ไปให้ด้วยนะครับ รวมไปถึง rack GTR หรือ rack Revolution นะครับ แล้วก็กล่องบน SHAD SH48 เราก็มีจำหน่ายด้วยกันนะครับ เช่นกัน โอเค เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ทั้งหมด ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเรานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ